บ่ได้บ่
นี่ได้จำเพิ่นได้บ่
ยำได้
แน่บัดบ่าวก็จำบ่ได้ บัดบ่าวบอยบัดจำได้ สิไปโรงเรียนบ่หรือว่ามาแต่โรงเรียน
สิไป
สิไป เรียนเก่งอยู่บ่
เก่ง
เก่ง
อืม
เลย
อ๋อน้องอายุจักปีแล้วน้องเตี้ย
เก้า
เก้าปี
เก้าปี
เออแสดงว่าน้องตัวน้อยเนาะ
อืม เลย
เก้าปีพี่น้อง ได้เงินเท่าไรไปกินโรงเรียนน่ะ
ฮะ
ได้เงินเท่าไร
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรากลับมาหาทาง น้องเตี้ยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ที่ เฮือนชานเพิ่นนั่นแหละน้องพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่ บ้าน ธาตุพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหาทางน้องเตี้ยอยู่ที่เฮือนชานเนาะ พ่อแม่พี่น้องกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาทางน้องเตี้ยเลยเนาะก็บ่ศึกษาเสียเวลาโดย อ่า
เอาสบายดีน้องเตี้ย
สบายดี
อื
โดยโดย
ม
เอออันนี้น้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเคยเห็นบ่าวอยู่บ่
บ่
เอ้า คือว่าในนั้นโอ้น้อยใจได้บัดนี้บ่เคยเห็น
เป็นหยังคือบ่เคยเห็น
อ่า
จำบ่ได้บ่
นี่ได้จำเพิ่นได้บ่
ยำได้
แน่บัดบ่าวก็จำบ่ได้ บัดบ่าวบอยบัดจำได้ สิไปโรงเรียนบ่หรือว่ามาแต่โรงเรียน
สิไป
สิไป เรียนเก่งอยู่บ่
เก่ง
เก่ง
อืม
เลย
อ๋อน้องอายุจักปีแล้วน้องเตี้ย
เก้า
เก้าปี
เก้าปี
เออแสดงว่าน้องตัวน้อยเนาะ
อืม เลย
เก้าปีพี่น้อง ได้เงินเท่าไรไปกินโรงเรียนน่ะ
ฮะ
ได้เงินเท่าไรอันนั้นในกำมือน่ะ
สิบ
สิบพัน
เลย
เอาไปกินหยังสิบพัน
ซื้อหยังกิน
ซื้อข้าวเปียก
ซื้อกระเปียกกิน
เลย
ไปยังอันดูดกินหัวปมือซะบ่
หมอ ก็เจ็บ
มันเจ็บโอ้เล็บ
อืม
เล็บฉีก
หนังเฮา
เขาเรียกว่าหนังฉีกหนังลอก
อืม
รถไถไปซะนี่รถไถ อ่าอันนี้เฮาแบบสัมภาษณ์อยู่นอกพี่น้อง
แม่น
เนาะที่จริงนะ
โอ้
เพื่อนของน้องอยู่ในแม่นบ่ อ๋อเพื่อนน้องเตี้ยน่ะอยู่ในพี่น้องเลย
น้องเตี้ยอยู่ไหน
อยู่กับตู้กระต๊อบอยู่กันจักคนนี่นาง
สาม
สามคน
เลย
บ่แม่นหลังนี้บ่
อืม
พ่อแม่ลูกบ่
เลย
น้องบ่มีน้องบ่
น้องเสียแล้ว
เสียแล้ว
เหลือเหลือกันสามคนพ่อแม่และก็น้อง
เลย
อืม
ไผสิไปส่งไปโรงเรียน
พ่อ พ่อกับแม่ปะกันละ
พ่อกับแม่ปากันแล้ว
เลย
น้องอยู่กับไผซะ
อยู่กับพ่อตู้แม่ตู้
โอ้อยู่กับพ่อตู้แม่ตู้ พ่อก็ ไปตามเมียใหม่บ่
เลย
แม่ก็ไปเอาผัวใหม่
เลย
เออ น้องคือบ่เลือกไปอยู่นำไผสักคนซะสิไปอยู่นำพ่อก็ไปสิไปอยู่นำแม่ก็ไปเพิ่นบ่ให้ไปอยู่นำบ่
เฮายังน้อยอยู่
อ๋อเฮาบ่อยากไปเองบ่หรือว่าจังได
เฮาก็น้อยเฮาก็ไปบ่ได้
เฮาน้อย
โดย
อืม
หรือว่าพ่อตู้แม่ตู้บ่ให้เฮาไปบ่
บ่
หรือว่าเฮาน้อย
โดย
อ๋อแล้วเฮาบ่ทันอยากไป
โดยเฮายังอยู่ในท้องอยู่
อ
เออื
ม
ความหมาย
อ๋อ
มันมาเนี่ย
อันนี้แหละเปิดแล้วบ่
อืม
อีนางอยากขี่บ่รถเก๋งไปโรงเรียน
ไม่ขี่
อืมไผสิส่งไปส่งเจ้าไปโรงเรียน
ป้า
ป้าคนใด อ๋อเออไปกับลูกเพิ่นบ่
ไปกับหลานเพิ่น
อืม
หลานเพิ่น
แล้วก็ไปกับเอื้อย
อืม
ไปบ่จ้ะบ่าวสิไปส่งไปอยู่บ่
อือ
บ่กล้าไปนำบ่
เหนื่อย
เขียนพาไปขายเนาะ
เหนื่อย
เขียนว่าสิเลยโรงเรียนโรงเรียนนั่นนี่ล่ะวะ
ฮะ
โรงเรียนในข้างธาตุนี่บ่
เหนื่อย
บ่กล้าไปติน้ำเพิ่นนี่ได้บ่กล้าไปบ่
กะ
ก็ไปน้ำอ้ายนี่ก็ได้
แนวมันโคกคือกัน
บ้านโคก
อืม
เอ้า มาแต่บ้านโคกคือกันแต่บ่
แม่
อ๋อ คือ
ถามเพิ่นก็ว่าเขาก็บ่ค่อยรู้จักปานใดกับเพิ่นเป็นคนบ้านโคกอะนะ
อืมน้องเตี้ยเป็นคนบ้านโคกบ่
โดย
พ่อแม่น่ะอยู่บ้านโคก
เราไปอยู่ไทย
ตอนนี้ไปอยู่ไทย
เลย
อ๋อ พ่อน่ะเป็นคนบ้านใด พ่อเนาะเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่พ่อตู้แม่ตู้เว้าให้ฟังอยู่
บ่
แม่ได้ซะ
แม่เป็นคนบ้านโคก
โอ
อืมแม่เพิ่นเป็นคนบ้านโคก
้ โอ้ยบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็นึกว่าอยู่ไสสนอกเฉพาะจังมีแต่บ้านโคกเอามาแบบอ่ามาให้สัมภาษณ์มาช่วยเหลือน้องเนาะ
เลย
อ๋อ อาบ่าวน่ะบ่ได้อยู่บ้านโคกเด้อ
เลย
เออบ้านยังดีเนาะบ้าน <laughs> บ่ได้บ่อยากอยู่บ้านโคกบ้านป่า
อืม
อยู่บ้านทงอ่า
อืม
บ้านทงบ้านท่าไปได้เนี่ยเออเนาะบ้านโคกมีแล้วก็สิมีบ้านทงบ้านท่าบัดนั่นนะอืม
แม่น
น้องก็เป็นคนแบบ เนี่ยนะเป็นคนว่าจะ ชะช้างดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
สมอายุของน้องนั่นแหละ ต่อปีเลยเนาะ
เก้าปี กินข้าวแล้วบ่น้องเตี้ย
กินแล้ว
กินกับหยัง
ก็มี
กินกับมี่
เลย
อืม
ไผให้ไล่สีผมให้นะ
ฮะ
ไผเฮ็ดสีผมให้ เฮ็ดเอง
บ่
ไปให้ห้างเขาเฮ็ดให้บ่
บ่
มันเป็นเอง
บ่
เฮ้ย
เอ้าบ่ได้ได้กัน
ย้อม
ยอมเอา
ยอมเอง
บ่
ไผยอมให้
ป้าบ้านโคก
ป้าบ้านโคกยอมให้
อืม
เลย
เฮ้ยศพคือสีชมพูเออไปเห็นยังมานี่ปาก บ่ ฮะไปถ่ายยังมาในปากสีชมพูนี่
อืม
เออ บ่ได้ทาหยังบ่
บ่
คือสีแดงแบบสีชมพูนะอย่าคือทาอิหยังนี่นะ
เรายังแดงกว่าห้าเลย
เออ
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไผไผตั้งชื่อให้น้องนะ
อะไร
ชื่อเตี้ยนะ
แม่
เออคือบ่ให้เพิ่นตั้งชื่อสูงให้
บ่จัก
<laughs> เออบ่จักว่าซั่น
อืม
กินข้าวเอาหยังมื้อนี้น่ะ
เขาก็มี
ข้าวก็มี
เลย
อ่าพ่อตู้แม่ตู้น้องอยู่ไสนี่
ลงมาแล้วเนี่ย
YouTube นะบ่
มันก็นี่แล้วย่างขึ้นมาในนี่
อันนี้น่ะเตาถ่านไผซะน้องเตี้ย
เอาค่ะลุง
โอ้ อันนี้ก็บอนไว้ถ่านเพิ่นบ่
โดย
แคมป์บอนไว้ถ่าน งัวนี่มีงัวน้องเตี้ยอยู่บ่นี่
คง บองว่าขายแล้ว
บ่มีจักโต งัวซะบ่มีแต่โตอ้วนๆนี่พี่น้องดูน่ะกลมอุลุๆอยู่
แม่น
อุ้ย คือบัดงามแต่งัวน่ะ อืม
กินอิ่มนอนอุ่นเนาะ
โอ้ย
น้องเตี้ยบ่ทันมีเฮือนบ่
เฮ็ดลง ฮะ
มีเฮือนแล้ว
ให้ดินนะ
โดย
เฮ้
อืม
ยังบ่ม
น้องโม่บัดมีน้ำก๊อกแล้วแล้วก็เสาเฮือน
ี
อ๋อน้องโม
อืม
เจม่วนดี
อ๋อ โมเมนี่บ่
บ่
ไอ้โม
เขาก็ไปจักแล้ว
เออๆๆโอ้ฮู้แล้วฮู้แล้ว ฮู้แล้วฮู้แล้ว อืม แต่ของน้องน่ะยังบ่ทันได้ยังได้แต่ดินบ่
เลย
น้องอยากได้หยังซะนอกจากดินแหละ
อยากได้ รถ
อยากได้รถหยังที่ไฟฟ้านี่บ่
รถ รถจักร
อ๋อ รถจักรหยังรถจักรไฟฟ้าบ่หรือรถจักรแบบนี้
รถจักร
รถแบบบ่าวนี่บ่
แบบใดก็ได้แต่ว่า
อ๋ออยากได้รถจักร สิขับเป็นบ่อีนาง
ให้ประตู
ให้พ่อตู้ขับ
เลย
อืมอยากได้รถจักรให้พ่อตู้ใช่พ่อตู้ขับไปส่งไปโรงเรียนบ่
โดย
เออพ่อตู้บ่มีรถบ่อีนาง
โดย
อืม
ใช้น้ำมันมื้อสามพันรถป้ากะ
โอ้เติมน้ำมันให้เพิ่นมื้อละยี่สิบพัน
โดย
อืมไปรับไปส่ง
สามห้าจ้างเนาะ
เนาะ
สามห้าจ้างได้ฮะ
นี่
ไปกะ
เติมมัน มื้อละยี่สิบ
ซ้ำเราไปเองกะ สี่ล้อ
อ๋อสี่รอบ
ค่ามาน่ะก็น้ำมันรถเพิ่นเอง
โอ
อืม้
สี่รอบไปส่งยามมื้อเช้า
โดย
ตอนเที่ยงไปหาบอีก
กลับมา
โดย
ตอนบ่ายไปส่งอีก
โดย
ตอนแลงไปหาบอีก
โดย
เออคือบ่ถือข้าวไปกินโลดอีนางบ่ได้บ่
บ่
แบบว่าให้เพิ่นไปส่งยามมื้อเช้าและยามมื้อแลงให้เพิ่นไปรับนั่นนี่บ่ได้บ่แบบนั้น
บ่
อืมบ่มีบ่หมู่
ต้องมา
โดยบ่มีแบบหมู่ถือข้าวไปกินบ่บัดนี้
บ่มี
อ๋อมีแต่เขามากินข้าวอยู่เรือนเบิดบ่
โดย ไปเฮือนหมู่กับแม่ตู้บ่ให้ไป ต้องมา
อืมไปบ้านหมู่เฮือนหมู่กับแม่ตู้ไปไปต้องมาเฮือนเจ้าของ
ต้องมากินข้าวอยู่เรือนเนาะ
โดย
อืม น้องน้องน้องเตี้ยอยากเป็นอีหยังนี่เรียนหนังสือนี่น้องอยากเป็นหยัง
ฮะ
มีความฝันอยากเป็นหยังเรียนจบมา น้องอยากเป็นหยังเป็นทหารตำรวจเป็นแพทย์เป็นหมอ
บ่อยากเป็นหยัง
บ่อยากเป็นหยัง
เลย
แน่ <laughs> อยากไปเฮ็ดเวียก
อยากไปเฮ็ดเวียก โดย
โอ้ยไปเฮ็ดเวียกหาเงินบ่อีนางบ่
โดย
โอ้ อ่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้คือความคิดของน้องเด้อ
แม่น
น้องบ่ได้อยากเป็นทหารตำรวจบ่ได้อยากเป็นแพทย์บ่ได้อยากเป็นหมอบ่ได้อยากเป็นอิหยังสักอย่าง
แม่น
น้องอยากไปเฮ็ดเวียกอยากไปหาเงิน เนาะ
แม่น
เออก็เป็นความคิดที่ว่าก็ดีอีกแบบหนึ่งนะเพราะบางทีสิ่งที่น้องฝันน่ะนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ยันแบบว่า อ่ะ ก็คือฮู้อยู่หั้นแหละบ่เว้าดีกว่าหั้นนะเนาะอยากได้แต่ฝันหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอื้อยยังสิไปเลย
สิไปแล้วบ่
โดย
อืม
เดี๋ยวให้อ้ายนี่ไปส่งก็ได้นี่ไปส่งนำหลังก็ได้เพราะอ้ายสิแล่นเข้าบ้านธาตุอีกเทื่อหนึ่ง ไปบ่
บ่
บ่ไปนี่นะนี่เนี่ยบ้านโคกคือกันนี่ย่านบ่
เลย
ย่านเฮาบ้านเดียวกันบาดนี่ อืม
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นลาวซะบ่
เคยเห็นเทื่อหนึ่ง
อ๋อเห็นเฮือนลาวอยู่บ่นี่
บ่
บ่เคยเห็นเฮือนลาว
นี่ครับ
ลาวกับคนบ้านโคกคือกันนี่
มันคงจะบ่จักเรือน ย้าน หลงทางเมือเรือนตัวเอง
อืม
โคกหยังโคกใหญ่บ่หรือโคกมันป่าหวายโคกน้อย
คงใหญ่
บ้านเจ้าน่ะโคกใหญ่บ่
โดย
อืมอยู่เฮือนบ่มีบ่อยู่บ้านโคกใหญ่
มี
คือได้มาอยู่พี่ซะ
แต่ ก็มาพี้อยู่พู้นบ่อยากเมือ อยากมาอยู่พี้
พ่อตู้แม่ตู้เพิ่นมีดินอยู่พี่บ่
บ่มี
อ๋อมาอยู่นำไผซะอีนางอยู่พี่อยู่ดินไผ
มา ขออยู่
อ๋อดินเขาอยู่นำพี่น้องบ่
โดย
อืม
พ่อน้อง พ่อ พี่น้องทางพ่อ
โอ้พี่น้องทางพ่อ
โดย
จักโมงเข้าโรงเรียนนี่
บ่าย
บ่ายโมงตรงเลยบ่
โดย
อ๋อบ่ายโมงแล้วก็จักโมงแล้วบ่าวบอย น้องอยากไปโรงเรียน
บ่ายโมงครึ่ง
<coughs> ฮะ ฮะ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งเอาบ่ายโมงครึ่งเลยนะอีนางบ่แม่นเขาเข้าห้องเบิดแล้วบ่ หึ
ก็ยังบ่เข้า
ยังบ่เข้าบ่
อื้อ
อ๋อตอนนี้
บ่ายสองมาแล้วครับ
แม่นตอนนี้บ่ายโมงครึ่งเลยได้ อ่ะพี่น้องเอ้ยก็ตามมาเลยเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาแบบ
แม่น
อ่ามาแวะทักทายเนาะเยี่ยมยามเนาะ อ่าเตี้ยเพิ่นสิไปโรงเรียนน่ะพี่น้องเอ้ยได้ให้ค่าขนมน้องไปกินโรงเรียนก่อนจัก
แม่น
อ่า
มีอยู่ว่าเฮา
เอาเท่าไหร่ดีนาง สองพัน กีบพอบ่ ฮะ
พอเนาะ
พอบ่ สองพัน กีบ หึของเจ้าให้บ่าวสัมภาษณ์ได้จักนาทีบุนี่อ่ะสัมภาษณ์หน่อยเดียวหนึ่ง
มีไหม
สองพันกีบก็พอแล้วว่าให้สัมภาษณ์หน่อยเดียวหนึ่ง เอ่อ
ใช้เงินกัน
อ่ะนี่แหละนี่นี่เนาะซ้ำนี่ก็พอเนาะสองคนเนาะ
อืม
เนาะเออหรือคนละใบบ่
คนละใบ
เออคนละใบให้น้องเนาะ
ให้พัน
คนละสองพันกีบพอบ่ซ้ำนี่แม่นบ่ใบสองพันกีบนี่
บ่
ใบหยัง
ไม่เศร้า
สิเอาเบิดซาวนี่บ่
แม่น
<laughs> ไว้นางสิเอาเบิดซาวนี่เอาบ่เบิดซาวนี่
เอา
เอา
อืม
จะจะหาย
เอ อสิเอาบ่ล่ะคันเอาก็สิให้
เราจะไปซื้อหยังอะไรชาวพัน
เอา เอาไว้ใส่กระเปียก
โดย
ซื้อกับ
อาจเติมน้ำมันให้ป้านำเด้อ
โดย
เนาะอะ
ขอบใจเด้อ
อื
โดย
มอ่ะลองอ่ะ
ขอบใจเด้อ
อืม
โอเคพี่น้องเอ้ยก็ตามนั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็แบบ
แม่น
โดย
น้องสิไปโรงเรียนแล้วเนาะเฮาก็เลยบ่ได้เข้าไปแบบอ่า
เลย
โดย
สัมภาษณ์ก่อนอยู่ข้างในเนาะ
แม่นมื้อหน้ามื้อในพอได้ถ้ามีโอกาส
แต่ว่า โดยมื้อหน้ามื้อใน
โดย โดย
อ่า
วันอาทิตย์วันเสาร์ได้น้องวางแม่นบ่
โดย
อืม
บ่ได้ไปบ่บ่อนดินใหม่บ่ได้ไปจักเทื่อบ่
ก็ได้ไปแต่ผังรักเลยก็ไปเบิ่ง
อ๋อแล้วก็บ่ได้ไปอีกเลยบ่
โดย
จักมื้อแหละน้องบ่ได้ไป
จะหึงแหละ
แต่เฮิงแหละ
เป็นหกเจ็ดมื้อแหละ
โอ้ยเจ้าว่าเขาลักลักไปแล้วบ่จักลักพังไว้น่ะ
บ่เอาลักดิน
ลักหัว ลักดินบ่
เลย
ซื้อเท่าไหร่เนี่ยจำได้บ่
ฮะ ซื้อลักเจ็ดสิบ
ลักเจ็ดสิบพัน
ได้เจ็ดสิบพัน
โดย
จักลัก
สี่แต่ว่ามันหักลักหนึ่ง
สี่ลัก โอ
เหลือสาม
้
โดย
ดินได้ซื้อเท่าใดอีนางฮู้บ่
อืม
สี่หมื่น
โอ้สี่หมื่นเอ
สี่หมื่น
อ แสดงว่าบ่ค่าพี่น้องเอ้ยต้องฮู้อยู่เนาะอ่ะโอเค
แม่น
ความยาวความกว้างก็ฮู้
พี่น้องเอ้ย
ความยาวเท่าไหร่
ความยาวสามสิบ
ความ
คูณเท่าใดอีนาง
ฮะ
สามสิบคูณเท่าใด
ความกว้างคูณอ่ะ
กว้าง
ความกว้าง
ยาวสามสิบกว้างเท่าใด
สามสิบคือกัน
อ๋อสามสิบคูณสามสิบอืมสามสิบคูณสามสิบก็บ่ถึงบ่
สามสิบคูณสามสิบ
แต่ทั้งหน้าทางนะกะสิบสี่
ถึง ยังมีทางหน้าทางอีก
โดย
อ้าวคือได้หลายตอนแท้เออหรือว่าเพิ่นซื้อให้เพิ่มบ่
บ่ทางหนทางดี
อ๋อทางหนทาง
ใกล้หนทาง
แบบแบบมันติดถนนใหญ่บ่
บ่
อยู่ใน
โดย
มันไม่ได้ติดถนนแบบนี้บ่น้องล่ะ
บ่บ่มี
บ่
บ่
บ่มีถนนนะมีแต่แบบซอยเข้าไปเนาะน้องเนาะแบบซอยเข้าไปนำดินน่ะ
เออ
อ๋
นะดิน
เออ
อ
จัดสรรเด้เขาก็สิเฮ็ดซอยเข้าไปอะนะ
เลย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 
อ่า มันบ่มีถนนใหญ่แบบนี้ดอกมันเป็นซอยเข้าไป
อืม
โอเค
มันใกล้หนทาง
ใกล้ทางบ่
โดยทั้งหน้านะกะสิบสี่ทั้งหลังนะกะ ทางหลังสิบแปด
อ๋อ ทางหน้าสิบสี่ทางหลังสิบแปด
อืม
โดยความยาวความกว้างสามสิบเบิด
อื
อ๋อน้องละเอียดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ม โอ้โหเจอคณะเฮาเนี่ยมาจักเลย
โดย แม่นๆๆอ่าทางเฮานี่บางทียังงงพี่น้องเอ้ยเนาะฟังไปแล้วก็งง
แม่น
เนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งให้เห็นกับตาพี่น้องเอ้ยเนาะฮะ ก็มกขอบใจอย่างใดก็เรียนเก่งๆเด้ออีนางเด้อ
อืม
โดย
เนาะคิดว่าสิเรียนห้องฮอดห้องใดน้องเตี้ย คิดว่าสิจบห้องใดอะ
บ่จักมันมีตู้มีตู้ไม่ออก
อ๋อ แม่ตู้ให้ออกแล้ว
โดย
ให้ออกมาหาเงินบ่
บ่
ออกมาเฮ็ดหยังซั่น
บ่มีเงินเรียน
อ๋อบ่มีเงินเรียนบ่มีเงินเติมน้ำมันเนาะบ่มีเงินส่งไปโรงเรียนอีกเนาะ
โดย
กับ
อืมอยาก
อ่า
ใน ในใจก็อยากเรียน
รถเพ น่ะก็ต้องแปลงผู้ละแสนห้า
อ๋อ อ๋อคันรถเพก็ต้องออกกันอีก
อ๋อ
โดย
อ๋อ
เปลี่ยนหั้นเปลี่ยนนี่ก็ต้องออก
โดยโดยมีแต่อุปสรรคเนาะอีนางเนาะ
อ๋อ
โดย
อ๋อต้องได้ออกช่วยกันเนาะเพราะว่าเราบ่มีรถเนาะ
โดย โดย
อืม
โอเคพี่น้องเอ้ยความใฝ่ฝันของน้องก็แปลว่าอยากได้รถให้พ่อตู้พอได้ขับส่งไปโรงเรียน
โดย
เป็นของเจ้าของ
โดย
อืม
แต่ว่าเรียนก็น้องบ่ได้อยากเป็นหยังดอกมีแต่แบบว่าอ่าให้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็อยากไปหาเงินหาคำ
โดย
สร้างตนสร้างโตเนาะอีนางเนาะอยากได้หยัง
แม่น
โดย
ก็ซื้อเอาเนาะ
โดย
แบบว่าหาเงินได้หั้นนะ
โดย
ขอให้ความฝันของน้อง
อืม เป็นจริงเนาะ
อ่าเป็นจริงเด้ออีนางเด้อ
โดย
เนาะอ่าเรียนก็ตอนนี้ก็
อืม
เรียนให้มันเก่งๆก่อนเราจั่งสิได้มีความรู้ฉลาดเฉลียวเนาะอ่าจั่งสิได้แบบบ่ถูกตั๋วถูกต้มไปหาเงินหาคำก็ดีเนาะสิได้มีไหวพริบหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
แม่นมีไหวพริบทันหมู่
อืม เพราะว่าน้องก็อีกหลายปีหั้นนะก็จั่งสิได้ไปหาเงินหาคำกันตอนนี้ก็เก้าปีก็
อืม
ไล่ไปอีกก็ฮ้วย เก้าปีใช้อีกประมาณจักสิบปีพู้นแหละ
เราอยาก เราอยากเรียนจบ ม.เจ็ด
โอ้ยเรียนจบมเจ็ด
โดย
อืม
จบมเจ็ดก็ฮ้วยตอนนี้ก็อยู่ปหนึ่งปีหน้าก็ปสองก็ไล่เอาอย่างเลยสิได้จักปีเนาะ
โดย
ว่านี่ก็สิใช้งบใช้ทุนเบิดอยู่ประมาณเท่าใดเนาะ
โดย
อืมอ่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้น้อง
โดย
อ่ะอยู่ดีมีแรง
โดย
ขอบคุณขอบคุณเด
พี่น้องเอ้ย อ่าโดย้โดยโดย
อ
โดย
ที่เอาเงินให้หลาน
โดย
ให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยเดินทางปลอดภัยให้ได้รถใหญ่ขี่คือหมู่เด้อสาธุ
โดยโดยให้ได้รถใหญ่ขี่คือหมู่
โดยแสนหนึ่ง โดย
อาสาธุคันที่สองเด้อรถใหญ่ก็ดีสาธุ
แสนแม่นแม่น สาธุ กันแรงยังไง
โดยพรของน้องแหละสมพรปากก็ขอให้มันย้อนกลับคืนไปหาน้องคือเก่าเด้อ
แม่น
โดย
โดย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 โอเคพี่น้องเอ้ยตามนั้นแหละพี่น้องอ่าสำบายดีบ่าวบอย
สบายดี
โดยโดยโดย
น้องพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้มาโอ้ลมกับน้องเตี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ อยู่ที่บนเพิ่นพักเพิ่นเพิ่นเช่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็บ่แม่นรถเพิ่นดอกเนาะ ก็เป็นรถ ของป้าของลุงเพิ่นอะไรพ่อแม่พี่น้องพอนี้น้องเพิ่นก็พาไปโรงเรียนแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาโอบลมกับน้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะกับทางน้องเตี้ยก็ให้มาให้กำลังใจน้องเตี้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยเข้ามาเป็นรอบที่สองพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณนำทาง เอฟ ซี ป้าป้าลุงๆอาอาที่เข้ามาดูมาชมเข้ามาติดตามช่องบ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยก็ สิจบคลิปไว้สนิทสก่อนพบพ้อกับคลิปต่อๆไปเนาะของช่อง บ่บอย Channel ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจให้บ่บอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องกล่าวว่าสวัสดีและสบายดี